รถรุ่นแม่แต่ราคารุ่นลูก Isuzu Dragon Eye รถรุ่นแม่แต่ราคารุ่นลูกค่ะกับ Isuzu Dragon Eye นะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ คันนี้นะก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น D-Max นะคะ ท่านท่านหลายๆคนนะคะ ต้องรู้เลยว่ารุ่นนี้ออกป้ายแดงสมัยนั้นนะคะ รถราคาสูงแค่ไหนนะคะ แต่วันนี้ราคารุ่นลูกจริงๆค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทใช้งานสวยๆ สดๆ อย่างนี้เลย วัดกันไปเลยค่ะ รถมือเดียวค่ะนะคะ สีสวยมากไม่ต้องไปตามเก็บสีนะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ สวยๆ ใช้งานต่อยาวๆกันได้เลย ไฟไม่มีขุ่นมัวไม่มีน้ำเข้านะคะ คันนี้ใช้คำว่าเดิมทุกอย่างเลยนะคะหนึ่งล้อแม็กเอยนะคะ หรือว่าจะสีเอยหรือว่าจะเป็นแม็กไลเนอร์ที่ไม่เคยใช้งานบรรทุกหนักมาก่อนเลยนะคะ คันนี้ออกป้ายแดงดูสติ๊กเกอร์ Isuzu คันนี้นะ ถ้าเปลี่ยนกระจกมาแตกมาหรือโดนกระทุ้งมาสติ๊กเกอร์ตัวนี้ไม่มีให้คุณเห็นแน่นอนค่ะนะคะ บอกแล้วว่า รถรุ่นแม่แต่อายุรุ่นลูกใครก็ซื้อได้ ซื้อสดกันได้เลยนะคะ เพราะพี่ขวัญขายไม่แพงเลย Kitsadagoodcar ขายไม่แพงเลย แล้วก็รถดีแน่นอนนะคะ เพราะบางคันนะที่คนไปเห็นนะคะ รถปีนี้รุ่นนี้ฝาท้ายผุแล้ว นะคะ ฝาท้ายผุแล้วแต่รุ่นนี้ไม่มีฝาท้ายผุและไม่มีสนิมค่ะแม็กไลเนอร์บางคันบางรุ่นที่คุณไปเห็นนะคะโดนนะคะพองพองตัวขึ้นมานะเนื่องจากด้านในมันผุแต่คันนี้ใหม่กริปค่ะใหม่กริปเลยนะคะ ซึ่งติดมากับรถตั้งแต่เจ้าของเดิมเลย บ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักนะคะ ตามด้วยสีรถรอบคันคุณไม่ต้องตามเก็บให้เสียเงินนะคะ เพราะถ้าคุณตามเก็บอีกรอบคันนี้ก็หลายหมื่นบาท ยุคก่อนยุคคุณแม่ใครมีรุ่นนี้ขับคือคนรวยค่ะ ยุคก่อนยุคคุณแม่ ยุคคุณพ่อใครขับรุ่นนี้คือมีตังค่ะ และที่แน่ๆคนนิยมกันเพราะรถขับดีนะคะ รถเดิมนะคะ วิทยุเดิมคอนโซลเดิมนะคะ พวงมาลัยเดิมเบาะเดิมตั้งแต่ป้ายแดงมาเลย ใหม่กิ๊บจริงๆค่ะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าคันนี้นะคะ ข้างในจะเยินไหมภายในจะผุไหมนะคะ ใช้งานสมบุกสมบันไหม เจ้าของนะคะดูแลดีมากๆนะคะ เนื่องจากเขาซื้อรถคันเดียวป้ายแดงมาเลยนะ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเครื่องหลวมนะ บางคนบอกอุ้ยพี่เครื่องหลวมหรือเปล่า พี่ขวัญกล้าพูดเลยไม่หลวมนะคะ ไม่หลวมค่ะนะคะ เหมือนผู้หญิงมีผัวเดียวอะค่ะ คุณลูกค้านะ ไม่หลวมค่ะนะคะ ฟิตแน่นอนค่ะ ขับถึงไหนถึงกันได้เลยกับ Isuzu คันนี้นะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ เอาราคานี้ไปเลยค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณได้อะไรบ้าง หนึ่ง รถมือเดียวค่ะ สอง ราคารุ่นลูกค่ะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สาม นะคะ สีรอบคันไม่มีผุค่ะ สี่ นะคะ แม็กไลเนอร์ใหม่ไม่มีตำหนิค่ะ ห้า ล้อแม็กนะคะ สี่เส้นสวยจัดค่ะ หก นะคะเบาะภายในนะคะ ไม่มีขาดค่ะ ไม่มีขี้บุหรี่จิ้มค่ะ คอนโซลด้านในนะคะ เดิมๆทั้งหมดนะคะ คันนี้คุณได้สวยทั้งคันค่ะ ซื้อสดโอนให้ได้เลยนะคะ วันนี้กับพี่ขวัญ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เป็นไงบ้างคะรู้ รถรุ่นแม่แต่อายุรุ่นลูกถูกใจใครบ้าง รีบทักเลยนะคะ โทรหาพี่ขวัญได้เลย หรือโทรหาแอดมิน ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า ตัว แล้วก็ ศูนย์ สาม ใครจดไม่ทันทักเพจ Kitsadagoodcar ของเราได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ พอดีผู้อะไรนะ ผู้ประกอบการรายใหญ่มาแล้ว ผู้รับเหมารายใหญ่มาแล้วฝนตกค่ะ ไปก่อน บ๊ายบาย